ยันม่าร์ฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีในประเทศไทย เผยนวัตกรรมล่าสุดในงาน ยันม่าร์ Show Fest สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคขอนแก่น บริษัทยันม่า เอส พี จำกัด ฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยงาน YANMAR Show Fest สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สามถึงห้า ตุลาคม ภายในงานมีการจัดแสดงเทคโนโลยีการเกษตรล่าสุดจากยันม่า เพื่อยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการสนับสนุนเกษตรกรไทยอย่างต่อเนื่อง และมีการเปิดตัวรถแทรกเตอร์ยันม่า อี เอฟ สามเก้าสาม ที รุ่นครบรอบ สี่สิบห้า ปี การเปิดตัวต้นแบบรถคอนเซปต์ อี วี ซึ่งเป็นเครื่องจักรกลการเกษตรไฟฟ้า ที่ออกแบบมามุ่งสู่การปลอดมลพิษในการเกษตร และมีการแนะนำพรีเซนเตอร์ใหม่ณเดชน์ คูกิมิยะ นายเรียวสุเกะ ยามากุชิ ประธานกรรมการบริหารบริษัทยันม่า เอส พี จำกัดกล่าวว่า วิสัยทัศน์ของเราคือการส่งเสริมศักยภาพด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ที่ไม่เพียงแต่เพิ่มผลผลิต แต่ยังสนับสนุนความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มั่นใจในอนาคตที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน การเปิดตัวรถแทรกเตอร์รุ่นครบรอบ สี่สิบห้า ปี และการแนะนำณเดชน์ คูกิมิยะ ในฐานะพรีเซนเตอร์ของเรา แสดงถึงแนวทางที่มุ่งอนาคตอย่างแท้จริง นายเรียวสุเกะ ยามากุชิกล่าวเพิ่มเติมว่า ในโอกาสอันสำคัญนี้ แสดงให้เห็นถึงเป้าหมายของเราในการเสนอเครื่องมือที่ดีที่สุดให้กับเกษตรกร เพื่อส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จ พร้อมทั้งเชื่อมต่อกับคนรุ่นต่อไปในฐานะผู้นำทางการเกษตร ในงานยังมีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างบริษัทยันม่า เอส พี จำกัด และบริษัทเจียไตจำกัด ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทย จากการแลกเปลี่ยนและส่งมอบองค์ความรู้ด้านโซลูชันการเพาะปลูก ตลอดจนเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการเกษตร เพื่อประโยชน์สูงสุดของภาคการเกษตรไทย ทีมข่าว KKnews รายงาน
อาจารย์ให้สัมภาษณ์ว่านะครับ สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาของยันม่าร์นะครับเราเริ่มต้นก่อตั้งในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับโดยที่เริ่มต้นจากการจำหน่ายเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแบบแนวนอนนะครับซึ่ง การเริ่มต้นธุรกิจยันม่าร์เนี่ยก็จะมาจาก สิ่งที่ท่านที่เป็นปณิธานของผู้ก่อตั้งยันม่าร์ก็คือคุณ ยามาโอกะนะครับมาโงคิจินะครับโดยที่ท่านเนี่ยมีปณิธานอย่างแรงกล้าที่จะช่วยเหลือให้เกษตรกรนะครับที่ต้องทำงานหนักเนี่ยได้ทำงานอย่างสะดวกสบายขึ้นแม้สักนิดก็ยังดีนะครับและยันม่าร์เองก็สืบสานจิตวิญญาณนี้มาโดยตลอดนะครับโดยการที่มีการพัฒนาทั้งสินค้าแล้วก็การให้บริการเนี่ยเปลี่ยนแปลง สอดรับกับทางตลาดตลอด สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาแล้วเราก็จะทำอย่างนี้ตลอดไปนะครับโดยที่เราจะเพิ่มในเรื่องของการที่จะเข้าเข้าใกล้ชิดลูกค้ามากขึ้นนะครับแล้วก็ให้การบริการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจเราให้เราเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการให้บริการขายนะครับ
ตลาดในประเทศไทย
ใช่
あの、先ほど
ก็เดี๋ยวยาวนะครับอาจจะอธิบายแค่ครึ่งนึงก่อนก็คือตัวอย่างก็เราเราเราคงได้เห็นกันแล้วในวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือว่าเรามียกตัวอย่างคือฮานาสกะเนี่ยความหมายคือ
ありましたが、山岡花咲はあの選手を、まあ、少年からこう鍛え上げて
การเบ่งบานของดอกไม้นะครับซึ่งเราไม่ได้มองว่าเบ่งดอกไม้มันจะเบ่งบานด้วยตัวเองได้แต่ว่าเราต้องช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสริม
まあ、そういうあのそういうですけど、そこが
ให้ดอกไม้ได้มีโอกาสเบ่งบานนะครับซึ่งเรามองว่า
あの花にあったその花咲という名前に
ทุกๆคนมีศักยภาพนะเพราะฉะนั้น
て、で、あのまさにあの
เราต้อง ต้องเข้าไปสนับสนุนทำให้แต่ละคนที่มีศักยภาพเนี่ยสามารถที่จะแสดงศักยภาพอย่างนั้นออกมาได้ยกตัวอย่างเช่น
花咲が花咲くちょっとわかるじゃないあのフラワーのが
เรามี Academy ฟุตบอลนะครับที่เรียกว่า
ありますので、あの自分で花咲かって花は咲か
ยามาโอกะฮานาสกะ Academy นะ ซึ่งตรงนี้เราก็มีการส่งเสริมให้น้องๆนักฟุตบอลที่มีศักยภาพนะครับแต่ว่าอาจจะขาดโอกาสทางเราก็เข้าไปส่งเสริมทั้งเรื่องการเรียนทั้งเรื่องการ
咲かすからえー、いう流れがいや、その創業者のと、あのまさにあの
เล่นฟุตบอลนะครับก็ทำให้ทุกๆคนได้มีโอกาสแสดงออกได้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างว่า
for better world
เรา ฮานาสกะเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราเนี่ยเอาเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจของยันม่าร์อย่างไร
感謝していうのが、まあ。